And now we lie awake making beautiful mistake
นานานา
ใช่ไหม
in my head นานานา in my bed นานานา
In my นานานา
in my cock
เชี่ย chicken coop chicken coop bro chicken coop baby I don't really wanna know
No no no
how you got
Say me ho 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 I love you so
go We love you so
so so so
I love you so มาเดี๋ยวเซ็ตปืนก่อน
I love บังโต
I
Please let me แบบก็น่าสนใจ
love
ถ้าเขาได้มาดูอ่ะเออถ้าเขาได้มาดูอะก็อยากจะฝากบอกว่าอยากเล่นด้วยอ่ะ
mini heart เหรอเขาดัง โอ้ยเขาไม่เล่นแล้ว
ถึง ถึงแม้ถึงแม้เราจะไม่มีเวลาก็เถอะ
ตัดออกตัดออกเว้ยตัดออกด้วยนะครับผม
ไอ้ด่าน ด่านนี้มันใช้กระสุน เอ พี ได้ไหม
ไอ้พวกนี้ไม่มีชุดเกราะอยู่แล้วมาแล้วครับผมเออกลับมาที่จุดเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
ตอนลูกแบ็คแองเกอร์
โอ้แมงกุจี
อยู่ดีไม่ว่าดีไปหา
วูวิลปีนพี่ไม่ต้องพี่ไม่เคยฟัง
แย่ไข่ มดแดงอะ
พี่พี่ไม่เคยฟังเหรอวูวิลปีนต้นพร้าวตกลงมาคอหัก
เพลงเหี้ยอะไร
Who can fix myself อ้ำตกต้นพร้าวดาวไงพี่
หัวใจ
บอกแล้วพี่
พี่มันพือโช
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วว่าปืนโชว์เหรอในที่สุด
Entry team, this is T O C. Our negotiators just lost contact with the suspect.
ไป
ชิบหายแล้ว
They are angry and
we don't have
กดผิด
volatile.
กด
You are
we don't have
ผิด
go for entry.
we don't have too much time brother we have to save this place from criminal Oh, Apache walking ค่อยๆไปแบบ tactical
brother brother
here brother get it
yeah I got it
okay we can food the whole ไปโอ้ชิตชิตชิตมีอาวุธไหมน่ะเรียกมันไม่ได้ไหมพี่อย่าเพิ่งเข้าไปดีกว่า
เรียกมันมาครับ
เอ้ย
Move to the sound of my voice.
ให้มันหันหลังก่อน
อย่ามาเล่นลิ้นอีแก่
พี่ ไอ้ก็เปิดกว้างเกิน เราขวา ซ้ายซ้ายไอ้ขวาตัวนึง
Get on the fucking ground! Drop it and get down!
หลัก
Hands up, asshole!
ตีคิมดาว
L S P D, hands up!
มันโดนอยู่นะ
L S P D! Put your hands up now!
ที่ระวัง
Turn around slowly.
พี่หมี เอ้ยไฟ
ว่าไง ครับ
Hands on your head, now!
โอเค ยังได้ยินอยู่รวบเลยรวบเลย
เอ้าทำไมพี่รวบไม่ได้
ผมรวบเอง
You have the right to remain silent.
มันปิงก็ บอกว่านะ
Anything you say can and will be.
มันมีอาวุธนั่นน่ะ
Get down! I want to see hands!
มี
โคตรไกลอ่ะพี่
Police, get your hands up!
พี่พี่พี่ กดแม่ง เอ้ยพี่มันจับตัวประกันพี่
Suspect is deceased. Requesting trailers.
ไหนบ้าง
T O C here. Notifying trailers.
จับห้าคนนะพี่อย่ายิงเลยนะ
Hey man, loosen these a little, will you?
ฟอกดู
ล้ม
เก็บหลักฐานด้วยอย่าให้เหลือ
ประชาชนตาย
สวยสวย ประชาชนตายเลยพี่
อืม
Okay, okay.
Hands up! Spread your fingers. Show me the palms of your hands.
ผมโอเคผมโอเค
I'm not doing a fucking thing! Not a chance, fucker!
Put your hands up and get down!
โอ้ติด
T O C, we have a dead suspect here.
Screw you!
Hands in the air!
มันจะลุกนะพี่
L S P D, don't move!
ปืนอยู่ไหนวะไอ้นี่
เอ้ยทำไมมันบั๊กวะเนี่ยทำไมจับไม่ได้
ไหน
Over there.
เออจับไม่ได้
เออจับไม่ได้บั๊กเนี่ยบั๊กหนึ่งไปหนึ่ง
เกมดีๆครับ
เกมดีคุณภาพดีเกมดีคุณภาพ
ซื้อมาตั้งแพงแล้วเนี่ย ดี แอล ซี เนี่ย
Police, don't move!
จับได้ไหม
จับไม่ได้ รอมันลุกก็ได้
เข้ามาดู เฉยๆแล้วก็จากไปเจอกัน
โอเคเลยเจอกันทุกคน
เจอกันวันที่หาย
เดี๋ยวกันหาเอ้ยพี่ระวัง
อุ้ยอุ้ย
ชิบหาย
แม่งยิงรู
ถอยถอยมาก่อนนะ
T O C reporting. Great work. Keep going.
ไหนวะ
เกินชิบเกินไปไป
Hands up! Spread your
Hands up above your head!
Show me the palms of your hands.
ว้าวัด สองทิศเลยพี่
มันวิ่งหนี
ตายตัวตายตัวหนึ่ง ล้มไหม
ไม่ล้ม อยู่ซ้ายมือวิ่งไปแล้ว
Hands up and get down.
มีเกตผียิงโดน ไม่คิดจะล้มให้กูหรอก เออ
ให้ตายเดี๋ยว
ไอ้ผมตายเออ Officer down
เมเดเมเด
ไอ้เหี้ย Mayday officer down mayday mayday
ยังวิ่งอ้อม
Mayday mayday She been slowly sinking
We have a dead suspect here.
T O C to lead. Notifying trailers.
He think I'm crazy เหี้ยไปแล้ว ข้างไกลไกลๆตัวหนึ่งอะแต่เจ็บอยู่นะผมยิงโดนไปหลายนัดเลย
มันตายแล้วมันวิ่งอ้อมมาจะเอาพี่
ใช่ เชียร์
ใส่หมวก
สุด หมดด้วยอะ ตาย เชี่ยเหี้ย
ลูกหมด
กระสุนหมดลูกหมดชิบหาย ตายตัวหนึ่ง
แม่งวิ่งมั่วเลย
มันเอาพี่สุดแน่ข้างหลังพี่อะเราอะ
มันวิ่งไปไหนวะนินจา
โอ้โหเยอะพี่อะ
Police, hands up!
I'm not doing a fucking thing!
Hands on your head!
ดูมันวิ่งไง
เหี้ยเหี้ย มันไม่มัน มันไม่แน่ใจว่าพี่ตำรวจหรือเปล่า รู้สึกกับปืนที่ยิงมันไม่เข้านะ
พี่เอา เอ พี มา
เนี่ย
Lead to talk. Suspect is down but breathing.
Let's go boy we have job to do
T O C reporting. We no longer have control of negotiations.
พี่สบายดีผมก็ดีใจ
You are cleared to move and secure the
แล้ว
เออ
premises.
พี่พี่ร่างกายครบสามสิบสองพี่ก็โอเคแล้ว
พี่ออก เข้าค่ายทหารคุณดีเลย
เอ้ยพี่ออกกำลังกายอยู่แล้วเข้าค่ายทหารทำให้พี่
เฮ้ย เฉยๆเลย
ไม่อดอดกิน อดกินนิดนึงเพราะอาหารไม่ถูกปาก
เฮ้ย เราอะไรที่เราไม่ชอบเราก็จะไม่กิน
เออ
ทำได้ดีพี่
เอาง่ายใครใครใครกินเครื่องใน
พี่ไฟเจอพี่
สัตว์
T O C here. We're ready.
พี่กินไม่ได้
เฮ้ย
เชี่ยติด
และเป็นเครื่องในสัตว์ที่แบบไม่สุกอะคิดดู
มันมันมันวางแล้วมันยอม
ไม่ถูกด้วยเหรอพี่มันยิงไม่ได้ เอาแล้ว
คุณกินไม่ได้คือ
มันยอมแล้ว
โอ้โห
เวลามีจำกัดไงสิบกินแค่สิบนาทีอะ
ไม่มีไม่มีทางเลือกด้วยนะ
เออไม่มีทางเลือกนอกจากกินนะ
แต่ก็ไม่งั้นไม่มีพลังพี่พี่เรียกเรียกมันมา
อะไรเดี๋ยวพี่ไปละพี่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 ไปปลูก
จับก่อนพี่ ได้เลยครับ
จับเลย
สวนกัน
ได้เลยครับพี่ขอให้มีวันที่ดีครับ Have a great day
Lead, T O C, trailers incoming.
เจ็ดดี
Proceed with caution.
ล้มไปแล้ว
Great day เลย Have a great day เลย
ขอบคุณครับ
ครับผมนิดนิด ลมแล้วลมแล้ว
Hands up, don't move. Suspect
ลมแล้วลมแล้ว ชิดชิดชิด ชิดชิดเออ
This is T O C. E M Ts and trailers are standing by.
พี่พี่ พี่ไฟพี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรง
ล้ม
ตรงผมตัวนึง
อยู่ไหนบ้าง
โคตรเจ็บอ่ะ อยู่ข้างใน
ตายยัง
ผมสวนไปไม่รู้ล้มเนี่ย
อืม
ผู้หญิงอ่ะ
ตายแล้วผู้หญิงอะ
โอเคเรียบร้อย
อีเจ๋เอ้ย
Lead to TOC. We have a dead suspect here.
อย่ามาซ่า
T O C reporting.
กล้องลิสิดวนแตกอะกล้อง
ใจยิงเข้าดากผมเลยเนี่ยดากขวาเนี่ย
Put your hands up!
อยู่ข้างล่างแน่เลยอะ
ตรงนี้คนนึง
Hands up! Above your head! Police, hands up!
พี่อยู่ไหนอะ
พี่มาจับผู้หญิง
This is protocol.
This is protocol
Police, don't move!
มีอาวุธไหม
Civilian in custody and secured.
ไม่มี
This is T O C.
ข้างหน้าพี่มีตัวนึง
Trailers en route.
Get down and keep your hands up!
อยู่ไหนวะ
อยู่ในห้องพี่ อยู่ในห้องนี้
Get down and don't move!
เนี่ยผู้หญิงอะเดี๋ยว
ตาย
Element to TOC. We got a dead suspect here.
T O C to lead. Notifying trailers.
พี่มันทิ้งปืนมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยตรงผม
ไหนอะ
ตรงกลางเนี่ย เฮ้ย
จะคิดสู้ตำรวจไอ้น้อง พวกพี่ มีคนอยู่ตรงโน้นก่อน
ล็อกก่อนล็อกก่อน
Ever hear of a prescription?
ไล่พี่ลงมาลงมา
Ready.
Put your fucking hands up!
T O C to element. Trailers incoming.
L S P D! Get down. Don't reach for anything.
เปียผมจับพี่
อย่าคิดสู้ไอ้น้อง ไม่งั้นพวกมึงจะตัด ตาย
ตายแน่นอน
Element, this is TOC.
ไม่หมดสตินะตายเลยพี่
Trailers on the way.
พี่ซัดกระบาล พี่
อุ้ยเชียในมือมึงคืออะไรอะ
There. Go. Move and stay there.
มีดนะพี่
ไม่รู้
ขวาขวาขวา มึงอะไรเบลลี่เอลิช
TOC to entry team. Trailers en route.
ไอ้ไอ้ไอ้ระวังไอ้
ล้ม
สวย กำลังปาดออกขวา เรียก เรียกอุ้ยสวย
Down.
Entry team, this is TOC.
คนแม่นอ่ะ
Coroner standing by.
มีคนวิ่งมาพี่ ได้คนหนึ่ง
ได้คนหนึ่งเนี่ย
อันนี้อันนี้เป็น homeless เฉย
Keep your hands behind your back.
TOC here. Send them.
มาโซคิดเล่นเดลต้าฟอร์ส
Entry team to TOC.
ๆขายของเลยตอนนี้
Civilian restrained and ready for transport.
TOC to element. Proceed with mission.
ขาดอะไรวะ
เจ๋ง อาวุธเนี่ยพวกเนี้ยดูทรงว่ายังไงก็อาวุธ
หาจากไหนเนาะ
ตามพื้นนะพี่ พวกเนี้ยมันจะชอบถืออาวุธสองกระบอก สองอย่าง
ไปเลยก็ได้มังกร
ไปเลย
ที่สีดวงทวารหนัก
ไป
TOC to entry team. Situation is defused. No further threats.
ไม่ใช่แล้ว หมอ ท่านต้องรับกรรมที่คุณก่อ ภารกิจเสร็จแล้วครับผม
ได้อะไรวะ
อ่าเชิญ
อูได้ดี
เชิญได้ดี
อี เป็นไงครับ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ